วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง BM นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับ Field Oil Cooler นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง BM นะครับพวกตระกูล E46 E39 หรือ E90 ตัวเครื่องเบนซิน NA นะครับผมเครื่องตัวนี้นะครับรหัส Big Nose เนี่ย M54 เนี่ยเป็นเครื่องที่ถ้าใครได้ใช้อยู่เนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าต้นมันอืดมากเลยรถลูกค้าคันนี้เป็นซีรีส์5นะครับ E39 นะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยเอามาให้เรา restore เครื่องยนต์ด้วยนะครับแล้วก็ทำการจูนเครื่อง remap แล้วก็จูนเกียร์ด้วยทางร้านเนี่ยนะครับก็เคยประกาศไปแล้วนะครับว่าตัว BM ตัวเนี้ยนะครับทางร้านเนี่ยสามารถ remap ก็ได้จูนเกียร์ก็ได้ถ้าจูนเกียร์เนี่ยที่เราเคยทำ record เอาไว้นะครับก็ขึ้นมาประมาณ 7-10 ตัวนะครับแต่คันนี้นะครับก็มีจูนเกียร์แล้วก็ remap ด้วยนะครับการขับขี่เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับจากที่ผมลองขับคันนี้ตอนที่ก่อนทำกับหลังทำเนี่ยพูดกันได้เลยนะครับว่าคนละคันเลยซึ่ง10แรงม้าเนี่ยกับเครื่อง NA เนี่ยเงินที่ลูกค้าจ่ายไปเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างคุ้มค่าและยิ่งตัวนี้นะครับมันจะเป็นคันเร่งสายคนในวงการรถเนี่ยถามรู้ได้เลยนะครับพวกเครื่องยนต์ที่มันเป็นคันเร่งสายเนี่ยจะเป็นเครื่องที่มันโบราณแล้วนะครับจะเค้นม้าเค้นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากกว่าพวกรถที่เป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่อง M54 เขาเรียกว่า nose คู่นะครับตัวนี้นะครับ nose คู่เนี่ยแปลว่าวาล์ว nose 2ตัวนะครับวาล์ว nose เนี่ยก็คือมันจะทำงานคล้ายๆ VTEC ของ Honda นะครับจะเป็นวาล์ว nose 2ตัวแล้วก็ตัวเป็นคันเร่งสายนะครับขึ้นชื่อเรื่องความอืดเลยนะครับต้นจะอืดมากเลยนะครับแต่หลังจากจูนเกียร์ออกไปเนี่ยเราทำแรงม้าขึ้นมานะครับจาก130ม้านะครับเป็น140แรงม้านะครับแล้วก็ torque นะครับขึ้นมาประมาณอีก15 นอมนะครับการขับขี่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าคนละเรื่องอันนี้ก็คือเป็นการรีวิวนะครับใครที่ใช้ BM นะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นที่ E46 นะต่ำกว่านั้นไม่ต้องเอามาแล้วนะเพราะว่าต่ำกว่านั้นทำไม่ได้แล้วนะครับ E46 นะครับ E39 ปีตั้งแต่ 2000 ขึ้นมานะครับสามารถเข้ามาจูนเกียร์กับทาง Field Oil Cooler ได้ผมกล้ารับประกันนะครับว่าคนละคันเห็นแก่ๆอย่างนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับมันมีแรงม้าเนี่ยฝังอยู่ในตัวเนี่ย140แรงม้าแล้วนะครับใครที่ขับรถ NA อยู่เห็นแก่ๆอย่างนี้อย่าไปเล่นมั่วซั่วนะอาจจะน้ำตาตกได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Field Oil Cooler ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ตัวนี้อยู่นะครับหรือใช้รถปีประมาณนี้อยู่นะครับเป็น BMW ก็สามารถ inbox เข้ามาหรือโทรเข้ามานะครับให้เราทำได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ